รถพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุสามีเสียชีวิตคาที่หนูเองก็ไปตัดขาที่โรงพยาบาล หนูเป็นเชื้อชาติเผ่าไทลื้อแล้วก็มาค้าขายที่อำเภอแม่สาย สามีทำธุรกิจค้าขายอัญมณีอยู่ด้วยกันเกือบ10 ปีพอดีเดินทางไปวัดเวลากลับก็ประมาณตีหนึ่งเกิดอุบัติเหตุสามีเสียชีวิตคาที่หนูเองถูกรถทับมันเป็นรถบัสเขาเอาแม่แรงเอามาดันขึ้นหนูก็บอกว่าหนูออกได้แล้วแล้วเขาก็บอกใจเย็นๆจับหนูไว้ไม่ให้ออกแม่แรงตัวนั้นก็รับน้ำหนักไม่ได้มันก็รูดลงมากระแทกจากนั้นก็เตรียมตัวรู้ตัวว่าต้องตาย ก็พอรู้ตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็มาบอกจะตัดขาข้างหนึ่งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาลามเด็กแล้วก็มั่นใจตัดข้างเดียวแต่ก่อนจะตัดขาก็ถามถึงสามีว่าเขายังอยู่ไหม ทุกคนก็ตอบว่าอยู่ค่ะแล้วหนูเองก็ตอบว่าตัดค่ะรู้ตัวอีกทีก็ถูกตัดขาสองข้าง ตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าเรามีสามีอยู่ก็เหมือนมีกำลังใจที่เราไม่เสียใจอ่ะเราก็ยังสู้อะไรเงี้ยตัดขาแล้ว8 วันวันนั้นก็เป็นวันแรกที่พยาบาลเอาเราออกห้อง ICU แล้วไปคุยโทรศัพท์ตรงที่เคาน์เตอร์โทรไปที่บ้านแล้วที่บ้านไม่รับแต่ไปโทรไปข้างบ้านเขาก็บอกว่าหนูเป็นยังไงบ้างสามีหนูเสียแล้วหนูก็ตกใจค่ะรู้สามีตายเขาก็รีบเอาเข้าห้อง ICU ต่ออะไรวัดใหญ่เลยนะเราก็ไม่พูดต่อเราก็ร้องไห้เสียใจเจ็บ8 วันเราก็คิดว่าเรายังมีสามีอยู่แล้วเราก็ยังเหมือนกับชีวิตเรายังมีค่าแต่พอไม่มีเขาแล้วเหมือนเราตายเป็นๆที่ว่า เราจะอยู่ไปทำไม อยู่เพื่ออะไรถ้าจะให้เรานอนอยู่บนเตียงตลอดโดยที่เราไม่ได้สร้างบุญเราก็ไม่อยากอยู่ ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาก็หัดช่วยตัวเองค่ะเริ่มแรกก็หัดขึ้นนั่งกระถนเล็กๆขึ้นแค่นั้นเนี่ยขึ้นตึกยังง่ายกว่าอีกเราพยุงตัวขึ้นนั่งได้เราก็ลงไม่ได้การฝึกนั่งก็ยากเหมือนจะหงายต้องนั่งพิงไว้อยู่ตลอดจนช่วยตัวเองได้ก็ทุกข์ถึงแม้ขาจะตัดไปแล้วก็ยังปวดทรมานมากที่เราต้องเจ็บปวดอยู่ทุกวันเหนื่อยเนาะเหนื่อยโดยที่แบบว่าในเราต้องเลี้ยงลูก2 คนแล้วก็ มีภาระบ้านก็ต้องผ่อน หนูหายเจ็บขาแล้วใจลึกๆคืออยากไปไหว้พระไปอยู่บนบ้านเพราะว่าข้างล่างเราเปิดร้านขายของหนูเองก็ไปตั้งโต๊ะหมู่บนบ้านแล้วก็ให้ลูกไปไหว้ทุกวันพอดีลูกชวนไปแม่ต้องไปด้วยก็พยายามฝึกขึ้นลูกก็ช่วยเนาะให้กำลังใจพอขึ้นได้ก็ไปขึ้นทุกวันวันละ 2-3 ครั้งตอนที่ไปไหว้พระก็ไม่ได้คิดอะไร การนั่งสมาธิตั้งใจนั่งนั่งไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราตกศูนย์เราเห็นพระภายในเราก็รู้สึกอยากจะนั่งไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้วในตอนนั้นองค์พระที่เราเห็นเราก็ไม่รู้จักอีกเหมือนกันเราไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนี้องค์พระภายในสวยปลื้มมากความทุกข์ทุกอย่างหายไปหมดความอยากทุกอย่างก็หายไปหมด จากนั้นก็มีผู้นำบุญไปรับไปส่งได้ไปวัดเรื่อยๆคือกำลังใจหลวงพ่อสอนให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรมสิ่งที่หนูเป็นได้เรียนรู้มาจากชีวิตตัวเองเป็นสิ่งที่เราทำมาเราก็ต้องอดทนแล้วผ่านมันไปการที่จะผ่านได้ง่ายๆก็คือนั่งสมาธิมากๆทำทานรักษาศีลตั้งใจทำความดีทำกายวาจาใจให้สะอาดสิ่งที่ไม่ดีแม้แต่นิดก็ไม่ต้องคิดทำนะคะมันไม่คุ้มกันคิดแต่ทำสิ่งที่ดีดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราเข้าใจนะคะชีวิตมันมีค่ามากเราเรียนรู้ตรงนี้มาจากหลวงพ่อการที่เราจะมาเกิดมันยากกว่าเราจะมาเริ่มต้นได้ยินได้ฟังคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ยากแล้วก็ถือว่าชีวิตมีค่ามากอยากให้เรารู้จักคุณค่าชีวิตของตัวเองแล้วก็รักตัวเองแสวงหาทานศีลภาวนาให้กับตัวเองให้มากๆตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ส่วนตัวหนูเองเนี่ยไม่ได้ท้อคือดีใจที่มีลมหายใจได้สร้างบารมี